งานนี้นะคะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่ากระแสดราม่าเนี่ยจะดูเบาบางลงไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่าเธอคนนี้เนี่ยนะคะก็ยังคงถูกจับตามองแล้วก็พูดถึงกันอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของ Miss Grand เมียนมานะคะปี สองพันยี่สิบสี่ หรือแทซูเยียนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นกระแสดราม่าที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้ละค่ะสำหรับเรื่องราวของสาวแต่แต่นะคะหรือแทซูเยียน Miss Grand เมียนมาปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะที่หลังจากที่เธอนะคะได้รับตำแหน่งรองอันดับสอง Miss Grand International ปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นนะคะก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยจะตกใจไม่น้อยเลยก็ว่าได้ละค่ะคุณผู้ชมและหลังจากที่ได้รับรางวัลเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของอดีต เอ็น ดี เมียนมาเองนะคะก็ได้มีการถอดมงกุฎแล้วก็สายสะพายของสาวแต่แต่ออกค่ะพร้อมกันนี้นะคะก็ยังได้มีการพากลับที่พักอีกด้วยแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งต่อมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะสาวแต่แต่หรือแทซูเยียนก็ได้มีการออกมาค่ะขอคืนตำแหน่งนะคะซึ่งงานนี้ก็ทำเอาทางด้านของกองประกวด Miss Grand International ค่ะก็ได้มีการปลดสาวแต่แต่ออกจากตำแหน่งรองอันดับสอง Miss Grand International ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะและหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยนะคะกับทางด้านของอดีต เอ็น ดี ได้มีการเดินทางกลับประเทศนั้นนะคะซึ่งล่าสุดนี้เลยค่ะคุณผู้ชมก็มีคลิปค่ะที่สาวแต่แต่นี้นะคะได้มีการไลฟ์สดขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะคุณผู้ชมแต่ดูสิคะคุณผู้ชมค่ะงานนี้เนี่ยถ้ามองแบบนี้แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งเลยก็ว่าได้ละค่ะซึ่งล่าสุดนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของเพจดังค่ะอย่างเพจพูดได้ไหมพีจีนะคะก็ได้มีการนำรูปภาพของสาวแต่แต่ค่ะกับอดีต เอ็น ดี Miss Grand เมียนมานั่นเองที่ได้มีการไลฟ์สดนะคะขายเสื้อผ้าแบรนด์ดังเลยค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับมีข้อความเอาไว้นะคะว่าว้าวชาแนลก็มาใคร F ยังคันเนีย ซี เอฟ No ซี ซี นะคะซึ่งงานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตค่ะคุณผู้ชมได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะบางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าให้ทันนะคะรุ่นในจินตนาการค่ะลูกค้างานแข่งเรือบ้านหนองหอยชาแนลรับมาจากประตูน้ำไหมครับรับมาจากไหนคะเหมาสิบ สิบสองปะชาแนลแถวโรงเกลือไหมรับมาจากตลาดชายแดนแม่สอดฟิลแฟมิลี่พ่อแม่น้องออนิวบางก็คอมเมนต์นะคะว่าเกรดอะไรคะชีวิตดีสุดๆคนสวยคะคอลเลกชันไหนคะบางคนก็คอมเมนต์ละค่ะว่าขายชุดน้องหมาหรอซื้อสองแถมสิบรอโปรสิบสอง สิบสอง เจ็ดบาทต่อหนึ่งชิ้นเอาไว้ใส่ไปฝรั่งเศสกับเพื่อนรักโอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือคอมเมนต์ของเหล่าชาวเน็ตนะคะที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้กันเยอะแยะเลยทีเดียวเลยค่ะซึ่งงานนี้นะคะคุณผู้ชมคะสาวแต่แต่หรือแทซูเยียนของเราเนี่ยขายของจริงหรือของปลอมงานนี้ใครรู้เนี่ยก็ช่วยมาบอกทีนะคะ